โอเคครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะผม
มา
วันนี้ก็ผมนนเน่นะครับ นี่กับฮีโร่ Kane นะทุกคนในโหมด CM นะ
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนบน
ตีพี่ตี
กลางไปบนนะระวัง
ทีหนึ่ง ทีหนึ่งสวย นี่เล่นเป็นเลนล่างนะ ที่แรกมีการแก๊งเกิดขึ้นนะ4ตัวนะมีเรื่องไปแล้วนะผมแตกไปแล้วแต่ดีพี่ครีมได้แรก
แตกตั้งแต่คลิปยังไม่ออกอ่ะ
แตกแต่คียังไม่ออกเลย
ศัตรูหายไป
มันยังหายอยู่เฮียมันหายไปทั้งวันเลยวะ
ศัตรูหายไป
มันมีพาราไซต์อ่ะเกมนี้เฮ้ยมันมาแล้วพี่มันมาแล้วเฮ้ยไม่มีคลิปไหมดีให้พี่บล็อกไว้
บล็อก3กองก็ไม่เห็นนะ
กลางตายนะระวังนะ
ไอกองนี้มันยังไม่ได้บอก
ศัตรูหายไป
เดี๋ยวไปบล็อก
ชิหายวะ
ศัตรูหายไป
อ๋อมันเข้ากลางเลยเพจเข้ากลาง เฮ้ยชี้เจ็บมาก สโลถึงไหมพี่ ระวังระวังถลอกมันตึง วิ่ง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 เดี๋ยวมันตึงคลิป
ศัตรูหายไป
อยู่ใกล้ผมไหมมานาขึ้นเอ้ยพี่คิมก็อัพ3เราตัวรีมานาทั้งคู่
ยังไม่รู้สึกว่าพอใช้เลย
ค่อยๆมันต้องแบบให้เวลามาหน่อยแต่มันก็ดีกว่าไม่มีอ่ะนะมันก็ค่อยๆวิ่งขึ้นมาเรื่อยๆ
ทรมานที่ไหนทรมานเหมือนรอใครสักคนมารักอะ
เฮ้ย ไปเวดาม่า ในเพจอยู่ไหนวะพี่ แค่นี้มันมีชี้นะผมอาจจะโดนมันขัดแข้งขัดขานะชี้มันจะดิดอาร์มเรา
ศัตรูหายไป
กูบล็อกเลย3กองดูดิจะทำไง ดีนะว่ากูซื้อไม่ได้ถ้าซื้อได้กูไปบล็อกอีก2กองบนนั่นด้วย
ผมน่าจะเล่น <laughs> ผมน่าจะเล่นแบบ ผสมแท้งหน่อยทุกคนเราจะได้ไม่ตายง่ายๆนะ จะตายยากๆหน่อย ให้มันเดินมาไอ้นี่ปะ
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนบน
ใครปิงจะเอาวะน่ะ
มาบนเหรอ
เดโวเหรอ
เอ๊ะ
รุนบนเก็บรุนบนไปรุนจริง
ศัตรูหายไป
มันได้โลนจริงเหรอ
ใช่
อ๋อมันได้โลนแยกล่าง
ยังไม่มีอยู่นะ
อีวัน
เอ้ยดึงโดนสวย ตายปะ เฮ้ยทลอดอยู่นี่ อ้าวเชี่ยมันเดินมารูนี้ได้ไงวะนะ ตายหนึ่งถอยเลยพี่ผมไม่มีอะไรให้แล้ว
ศัตรูหายไป
ต้องการกำลังเสริมอีกหนึ่งคน
ลาเธอได้สักที
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนล่าง
ลาก่อนให้ฉันสู้กูสู้จนเทือกสุดท้ายแค่นั้นแหละ
สู้จนเครื่องสุดท้ายผมพยายาม
ไม่มีมานะ
นี่ไงผมได้ไง
แม่โดนกระสวกโดนกระสวก
ตัวไหนตัวจริงวะ
ตัวนี้อ่ะ ตัวนี้นี่แหละตัวที่กูตีนี่แหละ
อ้าวมึง
หมาดิอยู่แม่งเลย
เอ อ
สวยเพื่อน โอ้ยเบสมาว้าเอ้ยสวยสวยสวย thank you thank you ไปแล้วกูไปแล้ว เฮียเดโวช่วยชีวิตผมไหวพี่ ต้องกราบเดโวเลย เอาดีเราพิษแล้วก็ดึงสวย เฮ้ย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 เพื่อนไม่มีดึงแล้วนะ
เฮ้ยมันล็อกคุณแน่ลำเพจอะ
กูจิกตีจนแบบไอ้เหี้ยพื้นกูจะทะลุแล้วเนี่ย
ระวังนะ ระวังลำเพจไม่เห็นเลย ยืนอยู่ใกล้ๆผมไว้เพื่อน
ผมแวะเอาคลิปกลางกันเดี๋ยวไป
ล็อกมาคุณไอ้นี่แช่แข็งมันเลย
มันล็อกอ่ะ นี่มันรอเข้ากลางวะกลัวโดนเดฟวูดล็อกเนี่ย
ยืนใกล้ผมไว้เนี่ยปรากฏแม่งพุ่งชนทีสองคนมึนนั่งสองคนตายหาสองคน
มึนคู่
เฮ้ยมันพาหลอดไปอยู่บนละ <laughs>
เฮ้เฮ้พวกขำ
เหมือนเขาฝืนใจขำอะ
เฮ้เฮ้ แล้วขำแห้งอะเฮ้เฮ้ ผมสั่งซีวีวาร์ปได้นะพี่วิ่งมาบนก่อนก็ได้แล้วค่อยวาร์ป เพื่อนฟาร์มเพื่อน เอ้ามึงไม่แวะสักหน่อยว่าเดโว
เอามันวาร์ปไปล่าง
หมดเลือดหมดพี่คิมขอแท่ไม้หน่อย thank you
นนท์ผู้ขอแบบนี้พี่ยอมกรีดเส้นเลือดใหญ่ตัวเองแล้วก็ให้นนท์กินเลยดีกว่า
เฮ้ยผมแทะแขนเลยอะ
<laughs>
ข้างล่างมันเงียบเราอยู่นี่ก่อนค่อยไป ติดว้าไว้พอ ไปกลางโดน
เฮ้ยมันล็อกกลาง
โอ้ตายหาเลย
หายแล้วกลางกูโดน
ที่มันอยู่มุมนู้น
ระวัง
กลับไปเล่นกับทารอตดีกว่าข้างล่าง
ไปดิ รออะไรมันฟาร์มฟรีน
ใช่มันฟาร์มฟรีแต่มันยังไม่มาถึงหน้าป้อมเลยก็เลยว่ายังไม่อยากไป
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
อาจจะได้ซ้อนกลางมากกว่า บนก็เอาไม่ได้
ไม่อยู่คนละเลนนะ มันอยู่ทำไมเลนบน
กลางโดนพอดี
เออ
รีบรีบรีบฆ่ารีบฆ่าเออพิมพ์ลำไปเลย เฮียมันตายทีหลังอันตีผมไม่ได้ damage
ไม่มีบิงหรอกบอกให้ถ้ามีบิงนะ
ต้องเล็งเกาะเยอะๆเกมนี้ เฮ้ยเหี้ยพาราไซคีปจะตาย มาเพื่อนเขาเดินอย่างนั้นน่ะ ไม่ถึง
ทำไร
ดาบสั้นนะ ดาบมันสั้น แลกไปฆ่าเพื่อนเรา
ไปน้อง
สวย เอ้ยสวย ตีอยู่กูตีอยู่ ยู2-1โอ้โหยูไม่ทันนี่จะเอา damage ทั้งนั้นตายหาก่อนนี่ มันอยู่ในคีบอะ ต้องให้คีบมันแตก มองไม่เห็นละ เฮ้ยคีบมันตาย
ตายกูตายกูตายกูตายมันมาแล้วมันมาแล้ว
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย เอ้ยมันเข้าคลิปแหม่งเอ้ยมึงนี่ แรมเพจล็อกแน่นอนแรมเพจล็อกแน่
กลับบ้านเลย
ว้าวกลับบ้านเลย
น้ำเพจล็อกน้ำเพจล็อกขั้น10,000
ว้าวเลย ทำไม
อะไรนะ ท่านหนึ่งอ๋ออ๋ออ๋อเล่นเล่น
เดี๋ยว
อ๋อเล่น Kane เล่น Kane ร่างนี้มันเป็นร่างไทยไงร่างไทย ท่าน10,000โอเค เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนโดน ออกมือโยนดีกว่าวะแม่ง พาราไซนี่ฟรีไป บิงเดี๋ยวว่ากัน ออกแน่ละบิง
ดึงมั่วๆเพื่อนเผื่อโดน
ไม่อยู่ เฮ้ยแม่แอบล็อกว่ะ เฮ้ยพาราไซอยู่นะมือโยนกำลังมารอแป๊บ โผล่มามึงโดนมือโยนกูไอ้เหี้ย ตายตายก่อนสวย
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
โอ้ยพี่กิมลำสวยมาก
แม่มันจังหอมฉุยเจ็บไปน้อง
สโลไว้พี่ หนึ่งลงพื้นมันวิ่งขึ้นบน สวย
ลากกูเหรอ ลากกูไปแช่แท้ๆขับก่อนนะ
เฮ้ย ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้ว
อะไรนะ
ขับก่อนนะ
ผมชอบท่าน10,000มันไม่กี้มากเลย ท่านอะไรนะท่าน10,000นะ
อืม
โอเคท่าน10,000
รุนล่าง
เอาของเลยของเลย
อย่าตามผมมาเผื่อมันมีหวาน
ครับ
บิงก่อน
ตาม
ครับ
ดีหรือคาทาฟ้าก่อนดีวะบิงก่อนดีก่อนเนาะ
ผมมา ครับผม
บิงก่อนพี่บิงก่อนดีกว่า เดี๋ยวผมก็ทำบิงเหมือนกันเดี๋ยวผมบิงตาม เราใช้จากโคเด็ก
ไอ้ลิงจ๋อ
เอา
เอ็งอย่ามาทำซ่า
โอ้โหไม่ได้ของผม
มันเห็นมึงเหรอ ชิบหายแล้วมันได้ของด้วย
ไม่เห็นผมได้ไงวะ
มันว่าไว้ในของเปล่า
ไม่เข้าใจก่อนจะเอาคองทำไมถึงไม่หวานเช็คกันก่อน
น่าจะหวานก่อนเข้าของ
เออไม่ว่าเช็คก่อนใช่
ใช่ไอสันได้ของผมเดี๋ยวมันตายแค่นั้นหลุด
เดี๋ยวบูดได้ มึงดึงมาดิไอ้เหี้ยเนี่ย
ดึงมาดึงเพื่อนดึงโอ้โหก็โดน
นึกว่าโดน
มาจาหน้าไม่มาจาหน้าแล้วเพื่อน
ไม่เอาไม่เอาใจเย็นใจเย็นเฮ้ยพี่คิมอย่าอ้อมไปงั้น
พร้อมบวกเพื่อนพร้อมบวกมา มันแก้แย่งของผมมันต้องตาย
ไอ้บัวมันสุ่มดึงเลยนะพาราไซต์มา เรียบร้อยกูมือโยน เดี๋ยวบูดอยู่นู่นไอตัวมีคอง
ตัวแบบงง
แต่สะท้อนก็ดีนะเนี่ยเกมนี้มีทารอตด้วย
แล้วไม่เห็นเราใครวะ
ๆไม่ได้ล็อกใครเลยมันวิ่งเหยาะๆไปเลยเหี้ย
วิ่ง <laughs> วิ่งเหยาะ
เออ เหมือนควบควายไปไถนาเล่นๆดูทุ่งนา
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
ๆมันก็แค่วิ่งเหยาะๆใช่ไหม
ชิวๆแล้วมันก็วิ่งเหยาะๆไปตามปกติมันไม่ได้ล็อกใครเลยเหี้ย
มันวิ่งไปกลางไง
เฮ้ย ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้ว
พาควายออกกำลังกายเล่น
ไม่มีอยู่ ไปดึงมาดิมันไปดึงมา
ดึงเลยเพื่อนดึงดึง
เอาตัวอื่นได้ไหมไอ้เหี้ยเอาไอ้เหี้ยนี่เลยนะ พี่คิมรอแช่มัน
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
แข่งวันแข่งวัน
พี่บอกตรงๆ
สวยตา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 ย
นี่มันทางของพี่ชัดๆ
ไอ้เหี้ยเฮ็ด
เดี๋ยวพี่คิมค่อยดาวฟ้าให้ผม
บวกบวกเพื่อนบวก
ๆอืม
เฮ้ยมีตัวฟานอยู่บน
พาราไซโคตรเด็ก มันอยู่ข้างบน
ฉีดพี่ทีเดียวพี่ตุยเย่เลยนะ
ตัวเย่เลยใช้คำว่าตัวเย่เลยใช่ไหม
เออ เออพี่ตุยเย่เลยนะ
หน้าฟาร์มนั่นน่ะ
ไอ้เหี้ยเดินออกไม่ได้มึงจะวางงูปิดทางนี่ไว้ทำเหี้ยอะไรนะกูเดิน พอจะเดินออกได้ เฮ้ย เรียบร้อยดิ
โอ้โหไอ้สัตว์โดนแม่งตบ
เดินมาไหมอะ เออ Rampage เมื่อกี้ Rampage
แม่งเอ้ยมันจะตายอยู่แล้ว
เพื่อนดึงไม่โดนปะ ไม่มีอยู่นะเว้ย
พี่บิงไปแช่ได้นะแต่เดโวแม่งมาทำตื่น
47วิ มันดึงไปแล้วมันดึงไปแล้วเดโวมันดึงไปแล้ว เดโวทำมันตื่นนะ
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
เฮ้ย บิงไปไหนไปมันมีตัวแล้วไหมแก
แรมเพจไงโอ้โห
อ๋อ
ควายจะทิ่มหน้าพี่อยู่แล้วถามว่ามีตัวเหรอ เขาขวิดหัวพี่แล้ว
กลัว
ระวังนะเน็ตบุดอยู่บนนะเพื่อน
เมื่อกี้
เน็ตบุดอยู่บน
เออรู้เรื่องเพื่อน
มันบอกใคร
ไม่รู้มัน ได้บิงแล้ว พาราไซคีบวอล์กว่ะ กลัวโดนมันตบว่ะเฮ้ย อันแน่โหกลางเกือบแล้วกูเดินไปนี้เมื่อกี้โดนตบแน่
กา
เพื่อนจะเล่นบนใช่ไหม
ไม่มีใครตบมันได้นอกจากพี่คนเดียว
พี่จะตบผมวะ
อื
นี่โหดจังวะ
ใครจะทำลง
พี่โหดจังอะ
ดีๆนะดีๆนะออกสื่อนะ
เอ้ยพี่นุกูมาตั้งแต่เมื่อไหร่วะ ตื่นแล้วอ่ะพี่
เออพี่ตื่นแล้วพี่ตื่นแล้ว
เนี่ยนึกว่ามาหยุดพี่ไว้เนี่ย
เล่นบ้าตอนน่ะ
กี่โมงแล้ว4:25ได้ตาหนึ่งเล่นช่วยได้
Ain't nobody killing that tower but me.
แต่ยังไม่จบนะ เดี๋ยวจบเดี๋ยวบอก
เออเออ
เฮ้ยเอาเฮี้ยนี่ก่อนไหม
นั่งฟังอยู่นี่แหละ
ไอ้สัตว์เลยแม่งบินวอล์กมา
เฮ้ยมันลาก ไอ้เหี้ยมองไม่เห็นกูอยู่สวน
นี่อยู่อีสองหน่อข้างบนนี่จะไปไหนอ่ะ
ที่ไอ้นั่นโดนกระชากไปกิน
หวานแน่เลยเฮียมันเห็นผม
เออมันก็ต้องว่าเดี๋ยวว่าเห็นมึง
แล้วมึงก็แตกหน่อไปคนเดียวเฮียเขายืนอยู่ข้างบนมึงไปแตกหน่ออะไรอยู่ตรงนั้น
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
แตกต่างได้แต่อย่าแตกแยกเคยได้ยินเปล่า
แตกต่างแตกแยกอะ
เออ
ออกอะไรต่ออีกวะ เราบิงกันสองคนเลยเดโบมันยังไม่ทำบิงเลย
มัน
แล้วมันโดนแล้ว ไอ้เหี้ยมืด มองไม่เห็น ที่มันจะอยู่ทารอดให้นะ อยู่ให้แล้วพี่ สวนมันแก้แค้นมันล้างแค้นมัน
แบบเนี้ยกูจะแทงให้มิด
สมหน้า
เชี่ยมันไม่ตายอุ้ยโดนชิ
เลย
เฮ้ยมีตัวตามเลยไอ้ที่เนี่ยคนส้นตีน
มึงวางงูบังกูไอ้ กูเดินออกไม่ได
มีตัวมีตัว
้
คนส้นตีนในแค่เนี้ย
มันมีตัวมีตัวไอสัตว์แล้วบัง
ดันกลางได้แบบ
มันกลางมาเลยเพื่อน
รูไม่ให้ออก
แม่งเอางูบังไอ้เหี้ยรีเรื่อก่อน มันจะเล่นกันต่อพี่ไป
โอ้ไม่โดน
ละซ้ายหลัง นั่นตายหาเลย
โอ้โห
หนึ่งหนึ่งก่อนหนึ่งก่อนหนึ่งก่อน
ใช่
สวยไล่ลำไปเลย
พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้น
เขียวอะ ตายตายโอเค
อยู่ถึงวัน
Vengeance is mine.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เรียกมานาไม่พอ
เฮ้ยดึงสอง
พูดกี่ครั้งแล้วอารมณ์ตอนนี้ใครก็หยุดตาย
วิ่งเข้าไปมานาไม่
ดึงมันเพื่อน
หมดเลยไอ้น้อง
พอ
เฮ้ยมึงดึงอย่างนั้นน่ะ ไม่ได้แล้วนะเดโว
เฮ้ยตายเองตายเองเพื่อน
ยอมไม่ใช่ อย่า
ต้องวิ่งวนป้อม
มันไป
มึงไปตายให้หนอนขึ้นตัวซะ
เดี๋ยวโลบ็อกเดี๋ยวไปอัพเป็นคอนตันใหญ่เฮ้ยมานี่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 กูมีมือโยนเพื่อน
บน เพื่อน ไอ้พาราไซต์เนี่ยตอนตีนมากเลยมันเอาผมไปฆ่ามันดิ
ทันกูไหมทันกูไหมกูมีมือโยน
ทันผมมีเฮด
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
เร็วเร็วรีบยัดรีบยัดรีบยัดไอ้เหี้ย2 วิ1
ข้างหลัง
วิ
ข้างหลังได้คนเข้าอ่ะ
ตัดไม่ทันไม่ทัน
ในรูดอยู่หลังในรูดอยู่หลัง
เฮ้ย ป้อมไอ้แดงโดนซ้ำแล้ว
เอาแม่งดิเอาแม่งดิ
ไหนกูยังไม่เห็นมันเลยเอาแม่งดิ
ในรูดอยู่หลัง
แช่มันพี่วิ่งไปแล้ว
แม่งไปเร็วชิบหายเลย
แม่งวิ่งหน้าตั้งไปเลย
ห้อง
เดี๋ยวจะบิงแล้ว
ออกเจดต่อเดี๋ยวก่อนอันชิบหาย
เอาฟ้าไปก่อนเอาฟ้าไปก่อน
เนี่ยฟ้าเสร็จปุ๊บออกเจดต่อเลยสั้นเกิน
ดึงไอ้ตัว
ต้องเอาชิ มันตบพี่คิม โอ้พี่คิมตาย
โอ้ มึงเกินไปแล้ว
โดนดินาม
นนต้องล้างแค้นให้พี่นะ เออนนต้องล้างแค้นให้พี่นนต้อง
ได้แต่ไอ้นี่อ่ะ
A gruesome
ล้างแค้นให้พี่
ล้างให้แล้ว
twosome.
ล้างจานอ่ะ
ล้างแล้วเหรอวันนี้คือไม่สะอาดเรียบร้อย
ล้างแล้ว มัน
เอายอมแพ้ง่ายๆเลยเหรอวะ
โอเคว่าเกมนี้เกมไวนะ Kane ฝากกดไลค์ subscribe จากด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าผิดพลาดยังไงก็ขออภัยเกมนี้ก็มาเนี่ยไปแล้วบายครับ